Здесь есть такие маленькие домики. Не один. А мы идем к Будде.
ตอนนี้เราก็จะถึงพระพุทธรูปแล้วนะคะ ต้นไม้นี่สวยมาก ต้นไม้ใหญ่ ต้นโพ คนถ่ายวิดีโอ หอบค่ะ พอได้วิดีโอหอบ นะ ตอนนี้เราก็จะถึงพระพุทธรูปแล้ว ตายเลย เขาเขียนไว้ว่า องค์พระใหญ่ บิ๊กบูดา หาดทรายน้อย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า พระพุทธรูปจะสวยขนาดไหนนะคะ เอา ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะกำลังขึ้น บันได อันนี้จะเป็นห้องข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่างพระพุทธรูป ก็คือ แต่ก่อนน่าจะมีคนมาอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มี มาอยู่หมายถึงว่ามันถือศีลอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้ว ลานพระพุทธรูป ใหญ่ เนี่ยค่ะ ก็จะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ก็จะมาถึงพระพุทธรูปแล้วค่ะ มองออกไปก็จะเห็นทะเลนะคะ จะสวยมากค่ะ มองไปจะเห็นทะเล เดี๋ยวจะให้ดูพระพุทธรูปกัน ชัดๆนะคะ สวย นะคะ สวยงามมากๆ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันสิ จุดเทียน ตอนนี้เราก็มาถึงพระพุทธรูปแล้วนะคะ แค่นี้แล้วกันนะคะ คนไทยหอบคนไทยเหนื่อยไม่ไหว